มีสตังค์เยอะใจกว้าง แล้วก็โปรยเสน่ห์ไปทั่ว ใครเห็นใครก็ชอบใครก็รักเอออย่างนี้คุณต๊อบนี่อยู่ในสเปคนี่เลย
เป็นคนใจดีใจกว้าง
ใจกว้างอ่ะ
ใช่ไหมก็เลยมีคนอยากอยู่ข้างๆตัวเยอะ
อื
แล้วบังเอิญเราเป็นผู้หญิง
ม อืม
ผู้หญิงผู้หญิงก็ไว้ใจผู้หญิงมากกว่า
เอออันนี้จริง
อ่าเข้าในทางเพื่อนไปศึกษาก่อนว่าเขาเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ค่ะ
มีแฟนหรือยัง ถ้ามีแฟนแล้วเราก็ไปเป็นประธานชมรมยุให้แยกแตกกัน นะฮะพอยุเขาแยกแตกกันได้สำเร็จเราถึงค่อยเสียบ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะมีเทคนิคมีอะไรนะแชร์ให้เออพวกบอกพวกเราฟังกันบ้างเป็นวิทยาทานนะ
ต้องมีเทคนิคพิเศษมั้งคะ
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเราก็เข้ากับเพื่อนเขาได้ง่ายกว่า
ครับ
อืม
เออใช่
เพราะว่าผู้หญิงคุยอะไรเราคุยได้หมดใช่ไหมฮะตั้งแต่เรื่องยกยกทรงไปถึงเรื่องรถยนต์รถยนต์คุยได้หมดรู้ทุกเรื่องนะค่อยๆตีสนิทเข้าไปเป็นพี่
อ่า อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วสักพักก็แอบชวนไปกินข้าวเดี่ยวๆเสร็จแล้วสักพักก็แอบไปหาเขาที่บ้าน
อืม โอ้
เผื่อเขาเศร้าใจทุกข์ใจเหงา
อืม
พี่ว่างเสมอขับรถไปหาที่บ้านไปนั่งคุย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาอยู่กับเราเขาคุยได้ทุกเรื่อง เราเป็นได้ทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งพ่อ
อืม
ทั้งคนกวนประสาทที่สุดในโลกทั้งทุกอย่างเลย
เรื่องเซ็กส์เนี่ยของคุณต๊อบเองเนี่ยเซ็กส์นี่ผูกมัดใจเขาได้ ขึ้นมากน้อยแค่ไหน
เราคิดว่าเรามีอะไรที่มัน เด็ดกว่าผู้ชาย แต่เราคิดว่าเรามีอะไรต้องเด็ดกว่าผู้ชายแน่ในในเรื่องเซ็กส์
เหรอฮะ อืม
นะแต่แต่พอคบกันไปนานๆเรื่อยๆหลายๆปีเข้ามันก็จางไปเองแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างอื่น
อ๋อ อ่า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 
ใช่ไหมฮะแต่ในตอนแรกๆนี่ต้องผูกใจได้แน่
ไม่ย่อหย่อนไปกว่าชายเลย
ไม่ได้โม้นะคะที่คิดว่าดีกว่าด้วย
นี
อืม
่
อะไรคะตรงจุดนี้ที่คิดว่า อื้อฮือ น่าจะเข้าถึงความต้องการ
ออกได้เหรอฮะไม่โดนตัดเหรอฮะไม่โดนเซ็นเซอร์เหรอฮะ
ไม่โดนไม่โดน
<chuckles> ไม่พูดถึงความรู้สึก คือ คือแปลว่าโดยความรู้สึกของผู้หญิง เพราะผู้ชายไม่ ไม่สนใจ สิ่งที่ผู้หญิงมีและสิ่งที่ผู้หญิงเป็นอยู่
คือ บางบางทีเนี่ย ผู้ชายเนี่ยมักจะคิดเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่
อา
ด้วยว่า
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้ฉันอยากไปกินเหล้ากับเพื่อน ฉันก็จะไป
อืม
วันนี้ฉันอยากจะกลับมาบ้านแต่ฉันจะมีอะไรกับแฟน
อืม
ฉันก็จะมี
อา
อืม
อ่าไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์หรือว่าวันนี้เขาปวดหัวหรือวันนี้เขาทะเลาะกับลูกมาเหนื่อย แล้วเขาอยากจะพักผ่อน
อืม อืม
ผู้ชายก็ไม่อะวันนี้ฉัน
ยังไงจะต้องอ่า
ยังไงฉันก็ต้องจัดการเธอละ
อืม
อันนี้คือความ ละเอียดอ่อนที่ผู้ชายไม่มี
อืม
อืม
ค่ะ
คืออะไรที่ทำให้ผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเขาเซนส์ถึงเราได้มากกว่า
อืมทอมดี้เกตุ๊ดเหล่านี้คุณต๊อบมีความรู้สึกไงบ้างกับคำที่เขาใช้เรียกเหล่านี้
อืม
สังคมไทยเนี่ยดีขึ้นนะฮะ
ครับ
น่ารักขึ้นกับกับพวกเราว่าง่ายๆแต่คำว่ารักร่วมเพศเนี่ย มันมันแรงจังคำว่าร่วมเพศเนี่ยมัน
อา
เออใช่ใช่นะเออรักรัก
มัน รักคือรัก
อ่า
ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายคุณก็รัก
อะฮะ อะฮะ
จริง
เรามีความรู้สึกทุกทั้งหมดคือเกย์
อืม
เกย์คำว่าเกย์เนี่ยมันหมายความว่า เกย์นี่สดชื่นสดใส happy
แฮปปี้
อา
เกย์
อ่า
ใช่ไหม ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าเกย์เป็นอะไรที่เป็นกลางอะค่ะไม่ต้องไปแยกเกย์ king เกย์ queen เป็นทอมเป็นดี้เป็นทอมหรือเป็นดี้ก็เหมือนกันอะ
อ่า
อ่า
อืมให้ความหมายของชีวิตคู่กับการมีเซ็กส์ที่น่าพึงปรารถนาอันนี้น่าจะเป็นยังไงคะ
คิดว่าอย่างหนึ่งว่าการที่เรามีเซ็กส์กับคนเดิมนะคะ ตลอดเวลาเนี่ยมันมีความรู้สึกผูกพันกับการมีเซ็กส์ทุกๆ ครั้งมากกว่าการมีเซ็กส์กับคนแปลกหน้า
อืม
อืมนั่นคือเซ็กส์ของเขาเรียกสุดยอดปรารถนาที่ควรจะเป็น
และความรัก
ไอเดียเขาอีก
มันเป็นเซ็กส์และความรัก
อ่า
ใช่ไหมคะมันเป็นการ making love